ใช่ครับพี่วันผมไปงานนี้อ่านายกกุ้งใช่ เออที่อยู่คือทีเนี้ย คนไม่เต้นพอไม่เต้นปั๊บเราก็ต้องต้องขมวดเพื่อเล่นมุกละ
อ่า
เล่นมุกละ ทีเนี้ย พอเล่นเมลอนอะไรเสร็จก็ตาม step ปั๊บพี่ก็เข้าไป
จัดให้สักหนึ่งดอกเต็ม
โอ้ เออถ้าแบบไอ้บอลเฮ้ยมันเรายังช็อตแรงๆให้ได้เฮ้ยผู้หญิงค่ะมันก็จะกระทุ้งมันก็จะคนมันจะเออว้าวว้าอะไรเงี้ย อืม
ๆจัดอีบอลให้เลย
มีบอล มันก็เบาอะสิ นี่ขึ้นนานยังเนี่ย
สักพักแล้วนะพี่ พักนะพี่แจ๊คเนาะ
พักแล้ว
หนูไลฟ์ได้สักแป๊บหนึ่งอ่ะพี่แจ๊คก็มา
เนี่ยอุตส่าห์ดูสิเนี่ยไปหาหมอไป กินยาปลูกพ่งปลูกผมแล้วก็โกนหัวแม่ทั้งนั้น
ไอ้นายอ่ะ
เองอะ
หนังก็ดิพี่โถ
รู้รู้แล้ว แต่หน้ามันตลกโกมันก็บอกแล้วไงโกนแล้วหน้ามันตลก
อืม ฉากพี่บอลนะฮะ ฉากนั้นนะฮะ
อ่าดิ มีวงกางเกงมาโชว์ มาโม้หน้าเดิม ไอ้ไอ้บ้าขยันก็ซิป ในหนังถ่ายหนังเขาก็ซิป นี่เป็นเจ้าของบาร์โฮส มีวงกางเกง เอาละฮะนะอย่าลืมนะครับร้านบาร์โฮสของเราวันปาร์ตี้มีวงกางเกงแล้ว มันก็เป็นพวกออฟปองศักดิ์เบญจลาทิตเอออะไรอย่างเงี้ยวงกางเกง ก็เลยบาร์โฮส
ไม่ไม่เข้ากับสถานที่
เออแต่เราก็เอาเฮ้ยเวลาเขาเราก็ซิปให้เขาเขาไม่เคยขัดเราไง
ก็ตามใจ
คือรู้ว่าเขาอะรู้ว่าคือเขาอยากเราก็อยากให้เขาหัวเราะมีรอยยิ้มกระจัดให้เขาไป
เอาให้เขาหน่อย
ใช่ก็ยืนแพร่แม่อยู่คนที่ถามว่าแจ๊ดเนี่ยพอแจ๊ดเขาไม่ได้พูดไงเขาเป็นบาร์โฮสเขายืนหน้านิ่งๆไง พี่ก็อ้าวยินดีต้อนรับเฮ้ยยินดีต้อนรับนะคิดที่แก่ เหมือนคนรู้อ่ะยืนแพร่อยู่คนเดียว
มันมัน feel เหมือนตลกเพิ่งมีเพิ่งมีหนังเรื่องแรก
ใส่
ใช่เจ้าของร้านเจ้าของร้านคอยพูด
สงสาร
entertain อ่ะ
คือใส่ไม่ยั้งเลยเหรอ
เดี๋ยวบอกเขาเล่นสนุกหนานเลยเพราะมันคนอื่นมัน
แล้วเขา ไม่แล้วเขาเขาเป็นบาร์โฮสเขาไม่สามารถไปพูดต่อปากกับพี่ได้ไงพี่ก็ต้องยืนแพร่อยู่คนเดียวไง
เออ
พี่ก็ต้องใส่คนเดียวเขาก็ต้องยืนฟังพี่นะ
เออเขาก็ยืนมีก้มหน้าบ้าง
อืม
มีมีให้หน่อยมีให้หน่อย โอ้ย
เอ๊ะ เป็นวันศุกร์อะไรที่ ที่เราสามสามวงไม่มีงานเลย
แล้วผมไปท่าตุ้มพี่ มันไม่มี
อ๋อหนูไปไหน
เขามาถม
อ๋ออ๋อใช่
ร้านอะไรนะ
เออเออเออ
มหานคร
เออใช่ใช่ใช่พี่หนึ่งบอกอยู่เออ
เออพี่หนึ่งบอกนี่หว่าวันนั้นอ่ะ
ใช่
เขาบอกเขาจะไป
พี่หนึ่งไปแน่พี่หนึ่งไปแน่
อืม อืม
นายนายแต่งตัวเลย
ไปไหนพี่
พ่อปฐม พี่ขอ
ไปขึ้น ไปขึ้นกับแจ๊สสปุกนิกเหรอ
มึงแต่งสนุปด็อกมาเลย เดี๋ยวลงโหลดกูก็ตามสนุปด็อกมึงขึ้น
เออซื้อน้อยอย่างเงี้ย
ต้องไปรื้อกระเป๋าอีก
แต่งสนุปด็อกเลยแล้วก็เล่นมุกพี่โจอี้
ไอ้เหี้ย พี่คนแก่แบบนั่งกัน คนแก่ผู้หญิงอะแบบเหมือนมานั่งดูลิเกอะ
เออ
ผมมันแบบเขินอะ ถอดวิกแรกเลย
เองก็มาพอกับข้าแหละเมื่อวาน
ถอดวิกแรกเลยไม่รู้จะแก้เขินเนี่ย
ชาตั้งแต่หัวยันเท้าเมื่อวานอ่ะชาแบบ
อุยแต่งานพี่หนักกว่างานพี่มันผู้ใหญ่ด้วยจะไปเล่นกับแขกก็ไม่ได้ ถ้างั้นอะ
โอ้ไม่ไม่ไม่มีกาแฟไม่มีโอวัลตินชาล้วนๆเลย
แต่อย่างพี่ยังดีมันยังแบบเบอร์พี่มันยังไปไปได้อะ
มันก็ต้องดันดันด้นเพื่อเมื่อไหร่จะหมดเวลา พี่แจ๊คเมาแล้วโกนหัวปะครับเอ้ยโอ้โหน้อง
พี่เอาดิ ผมเห็นแล้วผมไม่อยากอ่านไง
หึ
พี่บอลอัมพี่แจ๊ค
โหอันนี้หนักกว่าเลยอันนี้หนักกว่าเลยใครวะเนี่ย คุณเนี่ย เจนศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์อ่ะ
เขาว่าไงพี่
ยิ่งมาอะไรวะไม่คิดวะสวัสดีครับพี่แจ๊ดเนี่ย
อุ้ย
น้องบางทีอ่ะ น้องคือ พี่แจ๊ดทำงานเยอะก็จริงนะแต่เรื่องสุขภาพอ่ะ น้องจะมาเล่นแบบนี้ไม่ได้นะเออ
ใช่ มาพิมพ์สวัสดีครับ
น้องจะมา หวัดดี
สวัสดีครับแล้วพี่ระบอยไม้สองตัวนะครับท้ายอ่ะ
เอ้า น้องถ้าหวัดดีอ่ะเขาจะไปหาหมอกินยากันเพื่ออะไร
อืม
อืม
ใช่ปะล่ะ
ถูก
โอ้ย
ไม่น่าหรอก
ไม่น่าพิมพ์นะ
อืม
อ้าวไปอือซะนะ
ไม่น่าพูดเลยไม่ต่อให้ซะหน่อย
เอ้าทำไมไปอือง่ายๆซะอย่างนั้นอ่ะ
บางทีไม่สบายอย่างเงี้ยตอนตอนไลฟ์เราไม่สบายบอก ดีขึ้นยังครับอย่างเงี้ย กูเร็วมาก
เออ
ทำไมกูคนเร็วมากไงอยู่มาดีขึ้น ดีขึ้นยังครับเออ
นายเอาไอ้แป้งขึ้นมาดีกว่า
ให้พี่เลือกระหว่างไอ้แป้งกับไอ้มุ้ยเอาใครผมกดเชิญแบบนี้เลย
โอ้ พี่พี่ประดุงยี่แปดเล่นเร็วนะพี่ประดุง
อะไรพี่
หกโมงเย็นนะ
ที่แปดไหน
ยี่แปดเนี้ย
อ๋อถ่ายทางโค้งเดี๋ยวบอกพี่ดาว
ฮะ
ถ่ายทางโค้งก่อนดิ
เล่นหกโมงเย็นนะ
ที่ไหนพี่
ใช่อาจารย์คงจริงเหรอ
ไอ้ไอน่าจะ ถ่ายพี่แต่ว่ามีงานด้วยไงไอ้ไอน่าจะบอกพี่ดาวแหละ พี่ดอนน่าจะบอกเวลาให้แล้ว
จริงปะเนี่ย
ใช่ ก็ถ่ายจางคงก่อนพี่แต่มันลงมันลงคิวไว้มีนั่นแหละมีงานพี่ต่อ
เพราะมี เอ่อ มีลาบะโคกด้วย
มันนูน เราพร้อมใจกันลงไลน์ไหม
ถ้าไม่ดีเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเออว่ะเพราะนี้พี่พี่รับมา เพื่อพิเศษเขา
ไม่ใช่แต่ไอไอรู้อยู่แล้วมั้งเวลามันก็ต้องบอก
พี่พี่บอกไอยังอ่ะวันที่ยี่แปดของแจ๊สเล่นกี่โมงบอกยัง อ่า ยังใช่ไหม พี่เล่นหกโมงเย็น เล่นหกโมงเย็น ใช่ใช่พอดีเนี่ยพอดี ผมขึ้นไลฟ์กับแจ๊สผม
ต้องให้ไอบอกพี่ดาว
ผมก็ นั่นเลยอ่ะ
ต้องให้ไอบอกพี่ดาว
พี่พี่พี่โทรบอกบอกบอกไอด่วนเลย เนี่ยผมพอดีผมขึ้นไลฟ์กับแจ๊สถึงผมเพิ่งรู้เออเพิ่งเพิ่งไอ้นั่นเพิ่ง
ไอไอจะไอ ไอจะได้บอกพี่ดาว พี่ดาวเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่โทรหาไอเลยนะแล้วบอกให้บอกพี่ดาวเลยนะว่าเราเราเราเออเราขึ้นหกโมงเย็นนะพี่นะ
ที่ไหนพี่
ที่วัดน้อยที่วัดน้อยพี่งานงานตรงไงของของเพื่อนพิเศษอ่ะ โอเคครับโอเคครับก็สองทุ่มมีลาบานูน
วัดน้อยแถวไหนไม่รู้
โอเคโอเค โอ้ดีนะขึ้นมาเลยไม่งั้นมันไหลเลยเนี่ย
วัดน้อยที่ไหนพี่แถวไหน แถวไหนพี่วัดน้อยอะ
เออ เฮ้ยอันนี้ขอโทษอันนี้ขอโทษเลยพี่อันนี้พี่รับมาเองแล้วพี่ก็ลืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่วัดน้อยแถวไหน
สัมพันธวงศ์สัมพันธวงศ์
ตรงไหนวะสัมพันธวงศ์
หน้าพี่แจ๊ดแบบ
ตรงไหนพี่สัมพันธวงศ์
คือพดุงเนี่ยเขาไม่มีเขาไม่มีหน้าที่รู้เรื่องเส้นทางเขามีหน้าที่เอาเขาแต่งตัวเสร็จเอาขึ้นรถแล้วก็ปล่อยไปตามยถากรรม
กับไวน์กับไวน์เหล้าหนึ่งกระติก แล้วก็ส่งขึ้นรถ
แค่นั้น โอ้ยดีขึ้นมาไม่งั้นหน้าเหลือเลยเนี่ย ไม่หรือถ้าอาจารย์คงปล่อยทุ่มหรือพี่บรรลัยเลยนะพี่ซวยเลยเนี่ย
วัดน้อยนพคุณเหรอพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่วัดน้อยสัมพันธวงศ์ตลาดน้อยอ่ะตลาดน้อยที่แถวแถวไอ้เนี่ย พี่จะบอกว่าไงวะ
สัมพันธวงศ์
ตลาดน้อยเจริญกรุงป่ะ
ใช่ไหม แถว
เยาวราชหัวลำโพงเขาพิมพ์มาพี่
แถวหนูปะวะ
เจริญกรุงป่ะ
หัวลำโพงวัดน้อยตลาดเออตลาดน้อยแถวเยาวราช
ตลาดน้อยแถวบ้านผม
เยาวราชเขาพิมพ์มาแถวเยาวราช
เออใกล้ๆตลาดเยอะเอ้ยมันโอ้ย ไม่ต้องพิมพ์
เจริญกรุงบางรัก
เฮ้ยก็แถวคอนโดหนูดิ
คอนโด ใช่ ก็เดี๋ยวก่อนขึ้นเดี๋ยวผมพี่เอาไม้มาให้ผมตรงหน้าคอนโดแล้วผมเดินร้องไปเลย ตอนขึ้นเวที ต้องกินหน่อยแล้วว่าแม่งไม่ลื่นเลย ของมันคู่กันคนมันคู่ มันต้องเงาอ่ะ
แล้วถ้าโอ้แล้วถ้าพี่ดาวได้พี่ดาวได้เคลียร์ให้ได้เนาะ พระพี่แจ๊ด
น่าจะได้พี่จะบอกก่อนนะว่านี่มันดูตั้ง จะเอาหน้าจะเคลียร์นะเพราะบอกก่อนตั้งหลายวันนี่นะ
เขาจะอยู่
ผมให้พี่เท่งเล่นแทนผมก่อน สลับได้พี่ ถ้าบอกก่อนนะได้หน้า
แจ๊ด แจ๊ดยังไงฝากคุยพี่ดาวพี่อีกทีได้ป่ะเออที่ขอโทษจริงๆเลย ไอ้ที่ดีนะดีว่าพูดยี่แปลก เออลืมเพราะพี่พี่รับมาเอง เพื่อนพิเศษเขา
ได้ได้พี่
แล้วไม่ได้คนเยอะนะนายคนไม่ได้เยอะนะเขาเลี้ยงลูกน้องเขา
ภายในเลยเหรอพี่
ประมาณยี่สิบกว่าคน
อ๋อ ก็คือเลี้ยงแค่เฉพาะชุดพวกเขาที่อยู่ด้วยกันนั่นแหละ
เหรอ
ยี่สิบกว่าคน
พูดง่ายๆคนนี้คืออยากดูจริงๆเลยเนี่ย
อืม
อืม
ดูจัดเลยเนี่ย
กลัวอย่างเดียวมีลาบานูนต่อลาบานูนต่อเนี่ยพี่ไปเล่นแล้วแขก
มีลาบานูนด้วย
แขกมันต้องพัก พักหายใจแบบเป็นชั่วโมงเนี่ย ก็ปอดพพี่เล่นนะ ปอดแขกนี่แบบใช้งานหนักอะ
ขำแบบตลอดแล้วมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่เนาะ
พี่ ใช่ใช่เพราะถ้าพี่ไปพี่บอลนี่คือโอ้โห
หนักเลยนะ
เออปอดแตกได้ฮาปอดแตกอะ
อืม หาปอดแตกเลย
หายากนะตลกเวลาปอกแหลก นะ
ไม่ได้ปอดโยกเลยนะหาปอดแตก
ที่มันแย่รถมาติดจะพบเรื่องมันโตเออได้บอกแต่นะ
โอ้จิกเกดี้
นายเสียดายนะนายมันมาไม่ทันตอนนั้นนะ
ใช่
ตอน
ยุคคาเฟ่อะพี่
ช่วงช่วงพวกเราอะเนาะ
แต่ถ้านายอยู่นายก็น่าจะเก่งนะ เก่งไวกิฟด้วย ไอ้นายอะ
โอ้ยนี่นี่
เอาจริง
นี่นี่ก็เก่งนี่ก็เก่งกว่าไอ้กิฟ ตอนนี้ก็เก่งกว่าไอ้กิฟ
โอ้โห
มันมันได้วิชาได้เยอะนะมันไปเดินทรงนี่แล้วไง
นี่ขนาดขนาด พรุ่งนี้รอเจอคอนเสิร์ตแจ๊สนะคะภูเก็ตเอาพรุ่งนี้หนูไปภูเก็ตเหรอ
นี่ภูเก็ตพี่
โอ้โห
คุณส้มโอไปถ่ายรูปกับพี่แจ๊สได้เลยนะพี่แจ๊สเขาคงไม่ถือตัวจะกอดจะหอมจะอะไรได้เลย นะครับนี่คือศิลปิน
ใช่ใช่แต่ว่า ไปดูที่เงียบๆหน่อยหาคุณลองหาที่เงียบๆอ่ะ
เอ๊ะ
แล้วค่อยมากอดมาหอมผม
เอ้าทำไมถ่ายรูปทั้งที่เงียบๆอ่ะ
ไม่ถ้ามากอดมาหอมเงี้ยเงียบๆเดี๋ยวเสียบ หรือเผื่อแฟนคลับคนอื่นเขา ไม่พอใจไงกลัวทัวร์ไปลงเขา
อ๋อ อ๋อ
พี่แจ๊คหนูจะกอดพี่หน่อยนะเดี๋ยวผมเดินตามไป ตอกไหนก็ได้
แต่ผมเป็นผู้ชายผ่าตัดแล้วครับพี่
ใครคน เอฟ ซี ภูเก็ตนั่นเหรอ
ครับ ยังต้องไปที่เงียบๆอยู่ไหมครับพี่ รักจากใจจริงกระเทยบางเลนแน่
อย่าง
อ้าวไอ้นายอ๋อดูว่าเต้นกับตัวดูว่าลูกเต้นกับตัว ไอ้ดูอยู่กับใครน่ะ
อยู่กับ คอนโดแล้วพี่อยู่กับแดงกับ ไทยอยู่กับลูก
อ๋อ
อาบแล้ว
แล้วดูออกกี่โมงเล่นกี่โมง
เออ ห้าทุ่มเนี่ย
ฮะ
ห้าทุ่ม
ห้าทุ่ม
พี่ยังไม่ออกเลยเนี่ย
ออกสี่ทุ่มไง
อ๋อพี่ไปถึงนู่นพี่ขึ้นเลย
อาจจะขึ้นกันไปแล้วด้วย
แล้วสรุปมาขึ้นกี่โมงกันแน่พี่
ก็คือไปถึงก็พร้อมคือพร้อมเดินเซขึ้นได้เลยอ่ะ
ใช่ใช่เพราะแต่ พอประตู รถตู้ปิดจากนี้ปุ๊บเอาละ เลี้ยงเลี้ยงไว้ตลอดทางอะ
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ดพี่บอล
จี๊ดสวัสดีอ้าวพี่จี๊ดนี่ว่ะ
เนี่ยผม
อยู่ไหนจี๊ดอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างบนนี่
อ๋อต้องกราบขอโทษด้วยครับที่วันนี้น้องจี๊ดไม่สามารถ มาไลฟ์ได้เพราะน้องจี๊ด อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบน
ก็มาด้วยกันนี่แหละแน่
นายก
เชื่อป่ะว่าตอนแรกอ่ะ พี่ไม่ได้เข้ามาพี่กาโทรนายไลฟ์ป่ะวะวันนี้พี่ว่าง เหงาเหงาว่ะเขาเปิดไลฟ์อ้าวโอ้โห
พังงาเลย
นั่งเป็นสองไข่หมาคู่เลย
ขาไม้คู่
อ่าขาไม้คู่เลย นี่ อยากจะอาบนี่อยากจะแต่งตัวแล้วขับไปนครปฐมเลยนี่บอกไอ้เหน่งนี่แม้ไปนะ ไอ้เหน่งแต่งตัวนี่คือแม้พร้อมเลยนะแต่แต่เดี๋ยว ไปที่ร้านเดี๋ยวเขาก็มีไปมั่วๆกับวงไอ้แจ๊สได้ไปหาเวียเขาเขามั่วๆได้อยู่แล้วนี่เขามั่ว แต่เขาก็ไปตีที่หนึ่งกับพวกน้องๆ หนูมีถ้าไม่มีติดบอกบอกพี่หนึ่งได้เลยนะ
อะไรพี่
วายอ่ะ
อ๋อมีมีพี่
บอกพี่หนึ่งให้พี่หนึ่งเตรียมมาให้เลยเขาเดี๋ยวบอกพี่หนึ่งเขาหามาให้อยู่แล้วหนู
ก็ร้านเขาเหรอพี่
ก็ร้านพวกพวกเขาแหละก็แล้วก็ปฐมเขากว้างหรือว่า
ผมไม่เคยเจอกันเจอกันนานมาก
น่ารักน่ารักน่ารักมาก
จำไม่ได้
อีซอสวัสดีครับอีซอ
พี่ข่าวสวัสดีครับ
ใครอ่ะสวัสดีครับ
อีซออีซอขยี้ข่าวช่องพี่ซอขยี้ข่าวมา
อ๋อ ครับ
ไอ้นายเคยเคี้ยวเคยเคี้ยวแล้วแบบ เคี้ยวเฟิร์น โอ้โห เละเละเละเทะเละลิ้นเลอะเละ คนเรานะบางทีมันก็เนาะ มันก็พันเพลินอะไรเงี้ย
มีคนแหละ โอ้ย
แต่พวกเราก็ชอบไปนั่งจับผิดใครเวลาพูดผิดอาจารย์นะ
อืมแต่บางคนเขาจะไม่ขำนะแต่แบบพวกเราอะข
พวกเราขำไง ใช่
นี่คนอื่นเขาไม่ขำเหมือนเราพี่เพราะอะไร
ำมันก็แล้วแต่ครับ เราทำงานเกี่ยวกับการพูดเนี่ยแหละว่ามันก็เลยแบบ ผมก็พูดผิดแล้วไม่ขำ
แต่ไอ้ตังนี่เขาไม่ค่อยไลน์นะ แปลก
เขาไม่ชอบอ่ะพี่หรือว่าเขา
นะ
ไม่เขาบอกว่าถ้าไลน์อ่ะเขากลัวว่าเวลาคนคนก็จะพิมพ์เรื่องหมอนวดเรื่องอะไรนู่นนี่นั่น
อืม
เขาบอกพี่อยู่
แต่เขาไลฟ์ทำงานอย่างเดียวเลยถ้าไลฟ์ก็ไลฟ์เฉพาะทำงานแต่ว่าไลฟ์ TikTok ขายของอะไรเงี้ย
ไม่เลยไม่ค่อยเลย เดี๋ยวไปหนึ่งนะไปหนึ่งนะไปหนึ่งนะพี่ต้องโทรโทร บอกให้คุณ ไปหนึ่งนะ เพราะตอนนี้แชทตอนนี้มันผอม มันผอมร่างทองเลย
เหรอ
โอ้
ให้เทรนเนอร์ เทรนเนอร์
ขอโทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้
เวลาแล้วเวลาแล้วป่ะพี่
อ้าว
Sorry.
ร่างทองไปใช้แล้วบ้างเนี่ย
อ้าวปิดเครื่องเหรอ
น่าจะเอาร่างทองไปโชว์ โชว์ เอฟ ซี นะ
อ๋ออาจจะมีสัญญาเดี๋ยวเข้าใจก็ผิด สงสัยเอาร่างทองล้างตัวอยู่มั้งเอาร่างล้างตัวอยู่แน่เลย แล้วมีร่างทองกันเหรอ อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
อยู่บ้านพี่
ฮะ
อยู่บ้านฮะ
น้อง ตอนนี้น้องรักน้องรักทั้งน้องแจ๊ดน้องนายเนี่ย เขาขอให้คุณเนี่ยขึ้นไลฟ์ TikTok เนี่ย กับเขาหน่อยได้ไหมนี่เขานี่จริง
ไม่เป็น
ๆนี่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 ไปหนึ่งไปหนึ่งเดี๋ยวคุณดูนี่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 อ่ะเดี๋ยวไปหนึ่ง
ดักดีครับ
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
หืม อะไรฮะ
คุณเห็นไหมล่ะ
เห็นอะไรพี่อ๋อนี่เหรออ๋อนี่เหรอ
เห็นยัง
อ่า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 เห็นละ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 
อันนี้อยู่หลังเซเว่นไหนเนี่ยพี่ตั๊ก
กดไม่เป็นเลยดิ
เอางี้ตักตัก ตักตักเอ่อตัก
พี่ตั๊กเข้ามาในไลฟ์
ตักเข้า TikTok
เป็นผมต้องไปศึกษาก่อน
ไม่ไม่ตักเข้า TikTok ตอนนี้นะแล้วตักเข้าพิมพ์ช่องนายนาย The Comedian อ่ะ
อ่า
อ่าเข้าช่องนาย The Comedian แล้วตักก็ขอขอกดขอขึ้นมาตักกดขอขึ้นมาเพื่อน
อ๋อเหรอ
แล้วเอาพิมพ์ให้เห็นหน่อย
อ่าโอเคโอเค
พิมพ์
มันมันจะเขียนว่าพี่มันจะเขียนว่า
ฮะ
มันจะเขียนมันพี่พี่ตั๊ก พี่ตั๊ก
เอออยู่จ้ะ
เออ มันจะมันจะมีรูปคนสองคนอ่ะแล้วพี่กดเข้าไปแล้วก็กดคำร้องขอเป็นแขก
เป็นเพื่อน
ขอเออขอเป็นเพื่อน
ขอเป็นแขก
ผมเช
กูต้องมาทนฟังอะไรกันเนี่ยเราแยกไม่ออกเลยเนี่ย ไหนนายไหนแจ๊สเนี่ยแยกไม่ออกเลยเนี่ย
เฮ้ยผมอยู่นี่พี่
เนี่ย คุณคุณคุณพิมพ์พิมพ์พิมพ์ชื่อ TikTok กับนาย The Comedian นะ
อ่าโอเคโอเค
อ่าแล้วกดกดไอ้นายนายมันเป็นรูปมันเป็นรูปตัวคนหรือเป็นห่วงนะเป็นคน
สองคนอ่ะ
ถ้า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 อย่างนั้นนะพี่พอพอพี่พอพี่ตั๊กเข้ามาแล้วอ่ะให้พี่ตั๊กพิมพ์อะไรมาก็ได้เดี๋ยวผมกด
เป็นคน ตักตักพิมพ์อะไรมาก็ได้นะตักพิมพ์อะไรมาก็ได้ให้นายเห็นหน่อยโอเคเข้ามาเลยเข้ามาเลยเดี๋ยวน้องไปเดี๋ยวแจ๊บไปทำงานโอเคโอเค เอาละ